เบรนบาลานซิ่ง สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มที่สามนะครับ หน้าที่เก้า หน้าที่เก้าจะเป็นการบวกฐานห้านะครับ ลืมกันหรือยังครับ ฐานห้ามีเลขอะไรบ้างนะครับ ฐานห้านะครับ มีหนึ่งคู่กับสี่ สองคู่กับสาม สามคู่กับสอง สี่คู่กับหนึ่ง หนึ่งคู่กับสี่ สองคู่กับสาม สามคู่กับสอง สี่คู่กับหนึ่ง อีกครั้งครับ หนึ่งคู่ สี่ สองคู่ สาม สามคู่ สอง สี่คู่ หนึ่ง นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะครับ บวกสาม บวกสอง บวกสี่ นะครับ อ่า ก่อนเริ่มนะครับ จับดิน สอ จับลูกคิด นั่งตัว ตรง เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ข้อที่หนึ่งครับ บวกสาม บวกสอง บวกสี่ เริ่มเลยครับ บวกสาม บวกอีกสองได้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ สองคู่กับอะไรครับ สองคู่กับสามนะครับ วิธีการนี่ครับ มีตรงนี้นะครับ สองคู่กับสาม ก็คือให้บวกห้าลบสาม อ่า บวกห้าลบสาม แล้วก็บวกสี่นะครับ เซตเก้า ครั้งที่สองครับ บวกสาม จะบวกอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับสาม วิธีการตรงนี้ บวกห้าลบสาม บวกห้าลบสาม แล้วก็บวกสี่ เซตเก้า ข้อที่สามครับ อ่ะ ขออภัย ครั้งที่สาม บวกสาม บวกสอง บวกสี่ บวกสาม บวกสอง ได้ไหมครับ สองคู่กับสาม ทำยังไงครับ บวกห้าลบสาม แล้วก็บวกสี่ เซตเก้า ข้อที่สองบวกสี่บวกสอง ลบห้า เริ่มเลยครับบวกสี่ จะบวกอีกสองมีสองให้บวกไหมครับ ไม่มีสองคู่กับอะไรครับสองคู่กับสามวิธีการ ก็คือบวกห้าลบสามใช่ไหมครับอ่าบวกห้า ลบสาม แล้วก็ ลบห้า เซต หนึ่ง อีกครั้งครับ บวกสี่ จะบวกอีกสองมีสองให้บวกไหมครับ ไม่มี สองคู่กับ สามทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม ลบ ห้าเซตหนึ่ง ครั้งที่สามครับ บวกสี่ บวกอีกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับ สามทำยังไงบวกห้า ลบ สาม แล้วก็ลบห้าเซต หนึ่ง ข้อที่สาม บวกสี่บวกสอง บวกสาม เริ่มเลยครับ บวกสี่ จะบวกอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้สองคู่กับ สาม ใช่ไหมครับ บวกห้าลบสาม แล้วก็บวกสามเซตเก้า รอบที่สอง บวกสี่ บวกสองบวกได้ไหมครับสองคู่กับ สามทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม แล้วก็ บวกสาม เซต เก้า รอบที่สามครับ บวก สี่ บวกอีกสองได้ไหมครับ สองคู่กับสามบวกห้าลบสาม แล้วก็บวกสามเซต เก้า ข้อที่สี่ครับบวกสี่ บวกสอง ลบห้าเริ่มเลยครับบวกสี่ จะบวกอีกสองได้ไหมครับสองคู่กับ สาม วิธีการบวกห้าลบสามบวกห้า ลบสาม แล้วก็ลบห้านะครับ เซตหนึ่ง รอบที่สองครับ บวกสี่ บวกอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับ สาม ทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม แล้วก็ ลบห้านะครับ เซตหนึ่ง รอบที่ รอบที่สามครับ บวกสี่ บวกอีกสอง สองคู่กับ สาม ทำไงครับ บวกห้า ลบสาม แล้วก็ ลบห้า เซตหนึ่ง ข้อที่ห้าครับ บวกสาม บวกสอง บวกสี่ บวกสาม บวกสอง สองคู่กับอะไรครับ สองคู่กับสาม ทำยังไง บวกห้า ลบสาม บวก สี่ เซต เก้า รอบที่สอง บวกสาม บวกอีกสองได้ไหมครับ สองคู่กับ สาม ทำไงครับ บวกห้า ลบ สาม แล้วก็บวก สี่ เซตเก้า รอบที่สาม บวกสาม จะบวกอีกสอง มีสองให้บวกไหมครับ ไม่มี สองคู่กับ สาม ทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม แล้วก็บวกสี่ เซต เก้า ข้อที่หกครับ บวกสาม บวกสอง บวกหนึ่ง บวกสาม จะบวกอีกสอง มีสองให้บวกไหมครับ ไม่มี สองคู่กับสาม ทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม บวกหนึ่ง เซตหก อีกครั้งครับ บวกสาม บวกอีกสองได้ไหมครับ ไม่มี สองคู่กับสาม ทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม บวกหนึ่ง เซตหก ครั้งที่สาม บวกสาม บวกสอง มีสองให้บวกไหมครับ ไม่มี สองคู่กับสาม ทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม บวกหนึ่ง เซตหก ข้อที่เจ็ด บวกแปดลบห้า บวกสอง เริ่มเลยครับบวกแปด ลบห้า บวกสองมีสองให้บวกไหมครับ ไม่มีสองคู่กับ สามทำยังไงครับบวกห้าลบสามเซตห้า บวกแปด ลบห้า บวกสอง มีสองให้บวกไหมครับไม่มีสองคู่กับสาม ทำยังไงครับบวกห้าลบสามเซตห้า ครั้งที่สามครับ บวกแปด ลบห้าบวกสอง สองคู่กับ สามทำยังไงบวกห้า ลบสามเซต ห้า ข้อที่แปด บวกเก้าลบห้าบวกสองอ่าเริ่มเลยครับ บวกเก้า ลบห้าบวกสองมีสองให้บวกไหมครับไม่มีสองคู่กับสามทำยังไงครับ บวกห้าลบสาม เซตหก บวกเก้า ลบห้าบวกสอง สองคู่กับสาม ทำยังไงบวกห้าลบสามเซตหก ครั้งที่สามบวกเก้า ลบห้า บวกสอง บวกได้ไหมครับ สองคู่กับ สามทำยังไงบวกห้า ลบสามเซตหก ข้อที่เก้าบวกสี่บวกสองบวกสาม บวกสี่ บวกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับ สามทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม แล้วก็บวกสามเซตเก้า ครั้งที่สองบวกสี่ บวกสอง ได้ไหม ไม่ได้นะครับสองคู่กับ สามทำยังไงครับ บวกห้า ลบ สาม แล้วก็บวกสาม เซตเก้า ครั้งที่สาม บวกสี่ บวกสองได้ไหมครับ ไม่ได้สองคู่กับสามทำยังไงบวกห้าลบสาม แล้วก็บวกอีกสามเซตเก้า ข้อที่สิบ บวกสี่บวกสองบวกสอง บวกสี่ บวกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามทำยังไงครับ บวกห้าลบสาม และบวกอีกสองเซตแปด บวกสี่ บวกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับ สามบวกห้าลบสาม บวกอีกสองเซต แปด ครั้งสุดท้ายครับบวกสี่ บวกอีกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม บวก อีกสอง เซต แปด โอเคครับสำหรับวันนี้แบบฝึกหัดในหน้าที่เก้านะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ